สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋ต่อออโต้คาร์ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะมาชมกับการรีวิวรถนะคะจากแบรนด์ Honda ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันกับตัว Honda Civic นะคะ FC ตัวนี้ 1.8 E นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมนะคะมาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำค่ะ ตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้าง แบบนี้เลยทั้งสองฝั่งค่ะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กจากทาง Honda ขนาด 16 นิ้ว กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ที่จับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังกระจกเป็นระบบไล่ฝ้าค่ะ มีกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ และไฟท้ายเป็นรูปแบบตัว C แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ด้านหลังสวยจริงนะคะ แล้วก็มาดูกับด้านท้ายรถกันสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะสำหรับพื้นที่ด้านหลังต้องบอกว่ากว้างนะ และสภาพดูใหม่นะคะไม่มีตำหนิใด ๆ เลยค่ะ แล้วก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ ได้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์ท่องเที่ยวอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ก็สามารถเก็บได้ค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ กับตัว Honda Civic FC 1.8e รถปี 2018 ค่ะ มาดูกับออปชันด้านในตัวรถกันค่ะทุกคนค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone นะคะเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัดกับโทนสีเบจนะคะ ตรงประตูด้านข้างแล้วก็ตัวเบาะค่ะ เพดานนะคะก็จะเป็นโทนสีเบจเหมือนกันแล้วก็สภาพคือดูใหม่นะสะอาดสะอ้านมากเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นโทนสีอ่อนเนอะเวลาถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาไม่ดีจะเห็นรอยตำหนิรอยดำรอยหมองอะไรต่างๆ ได้ชัดแต่นี่คือสภาพสวยค่ะแล้วก็ดูกับตัวเบาะสภาพดูดีค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็มีการตกแต่งลวดลายเป็นสไตล์สปอร์ตค่ะ แล้วเป็นเบาะทรงใหญ่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดสภาพสมบูรณ์เลยค่ะพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว multifunction นะคะในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะคะปรับ volume รับสายวางสายผ่านเจ้าพวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวหน้าจอเครื่องเล่นมีเดียค่ะ อย่างที่บอกเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้เล่น audio radio และตั้งค่ารายการโปรดได้อีกด้วย ตัวแอร์ค่ะจะเป็นระบบดิจิตอลนะคะปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมต่างๆ ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่วางของทั่วไปเกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่คือโซนด้านหน้านะคะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้าและลำโพงโซนด้านหน้า 2 ตำแหน่งค่ะ ดูกับโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าสภาพเบาะดูดีไม่แพ้ด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ ตรงกลางถ้าไม่มีคนนั่งคุณสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้ 2 ตำแหน่งนะคะ รวมไปถึงยังมีกับลำโพงโซนด้านหลังอีก 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือออปชั่นภายในรถนะคะ กับตัว Honda Civic FC 1.8e รถปี 2018 ค่ะ และมาดูกับสภาพเครื่องยนต์กันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลย เครื่องอ่ะไม่เคยโดนเปลี่ยนเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะแต่ละจุดนะคะ ด้านในคือสภาพเดิมๆ คานด้านหน้านะคะน็อตสภาพเดิมๆเลยค่ะ รวมไปถึงกับตัวฝากระโปรงด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ตัวนี้มอก.สภาพเดิมๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.8 หรือว่า 1,800 ซีซีค่ะ ก็จะให้แรงม้านะคะอยู่ที่ 141 แรงม้าด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่ารถสวยมากนะคะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหากับ รถนะคะที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความสปอร์ต แล้วก็ยังสามารถแต่งเพิ่มได้ด้วยนะคะ Civic เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับราคาเบาๆ ราคาจับต้องได้เป็นรถคัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ใครสนใจนะคะกับตัว Civic FC 1.8e คันนี้ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 639,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้มีโปรขับฟรี 90 วัน เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% และเลือกระยะการผ่อนได้แบบยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจต้องรีบกิ่งกังเลยนะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ Instagram TikTok เว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์กับ 083 777 7747 และ 083 777 7757 ค่ะ ฝากกับช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ กับโตออโต้คาร์ชาแนลค่ะ ก็จะมีการรีวิวรถรุ่นต่างๆ เข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็สาวก Honda Civic คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ กับตัว FC 1.8e รถปี 2018 ค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเกแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ